มาถึงบทความที่ 4 นะคะ กูรูสอน 1 บาทแรกจนถึงหลายหลายล้านบาทใน Giffarine มาได้อย่างไร มาถึงตอนนี้หลายท่านคงอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่า หากเราตัดสินใจลงมือทำอย่างจริงจังเนี่ย ผลตอบแทนที่ท่านจะได้รับมันเกิดขึ้นได้ยังไง เพื่อความชัดเจนนะคะ จึงต้องขออธิบายให้ทราบตั้งแต่ช่องทางที่มาของรายได้ทั้งหมดในธุรกิจ Giffarine ซะก่อนนะคะ รายได้เกิดจากอันที่ 1 แผนการตลาดค่ะ และรายได้ช่องทางที่ 2 ก็คือเงินรางวัลจากการแข่งขันตามตำแหน่งต่างๆ ที่บริษัทจัดขึ้นเพื่อเป็นรางวัลให้กับคนที่ขยันทำงานมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ และช่องทางที่ 3 ก็จะเป็นรางวัลจากการแข่งขันท่องเที่ยวต่างประเทศนี่นะคะ เอาละค่ะ รายละเอียดต่างๆเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะคะ เราจะมาคุยเรื่องของแผนการตลาดกันก่อนนะคะ แผนการตลาดของบริษัท Giffarine เนี่ยนะคะ เป็นแผนแบบ Stair Step ผสมผสานกับ Unit Level ซึ่งเป็นแผนหนึ่งเดียวในขณะนี้นะคะ ที่ทำให้สมาชิกได้รับเงินปันผลเนี่ยมากที่สุด เริ่มต้นง่ายๆเลยค่ะ เริ่มต้นเมื่อเราตัดสินใจสมัครในราคาสมาชิก 180 บาท นี่สมัครสมาชิกนะคะ เงิน 180 บาทเนี่ยเป็นการสมัครครั้งเดียวตลอดชีพเลย ไม่มีการต่ออายุสมาชิกค่ะ ทุกคนสามารถซื้อสินค้าใช้ในราคาสมาชิก รับส่วนลด 25% ทันทีหลังจากที่เราได้รับรหัสสมาชิกค่ะ คุณมีสิทธิ์รับรายได้ตามแผนการตลาดเริ่มต้นตั้งแต่ 10% ไปจนถึง 45% ตามตำแหน่งนะคะ แล้วก็ขนาดองค์กรของคุณด้วย เอาละค่ะ เมื่อฟังมาถึงตอนนี้ คุณคงจำคำพูดของโดนัลด์ทรัมป์ได้ว่า หากเขาต้องสูญเสียทุกอย่าง และหากเขาจะต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ งานใหม่ที่เขาจะทำคือ การเลือกบริษัทเครือข่ายดีๆ ที่มั่นคงสักบริษัท และเข้าร่วมธุรกิจด้วยทันที นี่นะคะ นี่คือคำพูดของโดนัลด์ทรัมป์ที่เขาบอกว่าเขาจะมองหาเครือข่ายดีๆ สักเครือข่ายหนึ่งแล้วลงไปร่วมงาน คราวนี้เนี่ยนะคะ ตัวดิฉันเองก็อยากจะให้ท่านได้มองเห็นภาพของบริษัท Giffarine ที่ดิฉันมั่นใจว่านี่แหละคือเครือข่ายดีๆ ที่ท่านน่าศึกษานะคะ และเมื่อคุณได้มองเห็นผลตอบแทนตามตำแหน่งของธุรกิจ Giffarine อย่างเต็มรูปแบบเนี่ย คุณจะไม่แปลกใจเลยในสิ่งที่มีกูรูระดับโลกได้พูดเอาไว้มากมาย เพราะว่าไม่มีงานใดในโลกนี้ที่จะจ่ายผลตอบแทนได้มาก โดยที่เราแทบจะไม่ต้องลงทุนด้วยซ้ำไป ถ้าเป็นไปได้นะคะดิฉันอยากจะให้ทุกท่านได้ดูตามไป ในสไลด์หน้าแรกนะคะ ที่ดิฉันทำให้เห็นก็คือวงจรชีวิตกับค่าใช้จ่ายจำเป็น ตรงนี้เนี่ยนะคะดิฉันว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้ วงจรชีวิตกับค่าใช้จ่ายจำเป็นมันเกิดขึ้นตั้งแต่เราลืมตาจนกระทั่งเราหลับเลยทีเดียวค่ะ ดิฉันจึงทำแบ่งให้เห็นว่าตั้งแต่เช้าสายบ่ายเย็น เรามีสิ่งของจำเป็นที่ต้องใช้ตลอดทั้งวัน มันเป็นสิ่งจำเป็นพื้นฐานที่เราต้องซื้อหามาเพื่ออำนวยความสะดวกในชีวิต ขาดไม่ได้ วันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาจะบอกทุกคนในบ้านว่าเราไม่แปรงฟันกันแล้วนะเพราะว่าเราจะประหยัดนั่นก็คงเป็นเรื่องที่ประหลาดมากๆนะคะทุกคนต้องมีค่าใช้จ่ายและแน่นอนค่ะ เมื่อนึกถึงการจับจ่ายซื้อหาสิ่งของที่จำเป็นเนี่ย ถ้าท่านได้ดูสไลด์ถัดไปเนี่ยท่านจะเห็นเลยนะคะว่าทุกคนมักจะนึกถึงห้างสรรพสินค้าที่ทันสมัยทุกคนจะนึกถึงร้านค้าปลีกทุกคนจะนึกถึง ห้างที่อำนวยความสะดวกตามที่เราต้องการได้ครบถ้วนการเดินเลือกซื้อของหาซื้อสิ่งของตามห้างโมเดิร์นเทรดต่างๆหรือห้างที่ทันสมัยที่เปิดกันเกลื่อนทุกหัวระแหงทุกซอกทุกซอยเนี่ยนะคะ นั่นคือสิ่งแรกที่เราคิดใช่ไหมคะ แต่เรามาดูกันดีๆนะคะ ถ้าเราหยุดคิดสักนิดว่าในขณะที่เราเพลิดเพลินกับการจับจ่ายของใช้ที่จำเป็นเราได้สูญเสียเงินจำนวนมหาศาลซึ่งเป็นเงินกำไรจากการขายสินค้าให้กับเราและในแต่ละวันมีคนจำนวนเท่าไหร่ที่เดินเลือกซื้อของใช้ที่จำเป็นในร้านหรือในห้างเหล่านี้ แต่หากวันนี้ คุณต้องการเงินของคุณเองที่เคยเป็นผลกำไรของห้างเนี่ยกลับเข้ามากระเป๋าของคุณเองล่ะ นี่มันด้วยวิธีง่ายๆเลยนะคะจากห้างร้านทั่วไป สินค้าเกิดจากโรงงาน 40% ผ่านห้างร้านค้าส่งค้าปลีกกำไรส่วนนี้ 45-60% เราผู้ซื้อจ่ายสูงถึง 100% ในขณะเดียวกัน ถ้าเราจะเอาเงินปันผลหรือกำไรที่เคยเป็นของห้างร้านกลับมาหาเราเราก็แค่เปลี่ยนที่ซื้อสินค้า เราแค่เปลี่ยน ที่ซื้อจากห้างร้านทั่วไปมาเป็นที่ศูนย์จำหน่ายธุรกิจมาเป็นที่ศูนย์จำหน่าย Giffarine ซึ่งมีครอบคลุมทุกจังหวัดในประเทศไทยด้วยช่องทางง่ายๆค่ะเราอาจจะไปซื้อเองที่ศูนย์หรือเราอาจจะใช้บริการ 1101 ส่งฟรีทุกที่ทั่วไทยหรือ Delivery ของศูนย์ธุรกิจใกล้ๆบ้านได้หมดค่ะ ทีนี้เนี่ยถ้าเรามาดูสไลด์อีกสไลด์หนึ่งเราจะพบว่า เราย่อเข้ามาให้เห็นนะคะว่าในโลกของการซื้อขายเนี่ยมันจะมีคนอยู่แค่2กลุ่ม ก็คือกลุ่มหนึ่งก็เป็นลูกค้า แต่อีกกลุ่มหนึ่งคือเป็นเจ้าของสินค้าเนี่ยกลุ่มลูกค้าเนี่ยจ่ายเงิน 100% เลยนะคะ จ่ายให้กับใคร จ่ายให้กับเจ้าของสินค้า ถามจริงๆ ถ้าเลือกได้วันนี้เราอยากจะเป็นคนจ่ายเงินหรือเราอยากจะเป็นคนรับเงินกันแน่ จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ วันนี้ถ้าเรามีโอกาสเลือกทุกคนตอบเหมือนกันเดะเลย โอ้โห ใครบ้างเนาะที่อยากจะจ่ายเงิน ทุกคนก็อยากจะรับเงินกันทั้งนั้น ร้อยทั้งร้อยนะคะ ทุกคนอยากจะเป็นเจ้าของสินค้า นะคะ แต่ หลายคนคงนึกไม่ถึงนะคะ ว่าเราเนี่ยก็สามารถเป็นเจ้าของสินค้าได้ ด้วยวิธีการ3วิธี แล้วเรามาดูกันค่ะ ว่าวิธีไหนเนี่ยมันเหมาะกับเรามากที่สุด วิธีที่1การที่เราจะเป็นเจ้าของสินค้า การที่เราจะได้รับเงินจากคนอื่นบ้างเนี่ย เรามาดูวิธีที่1เราลงทุนผลิตสินค้าเองดีไหม ต้องมีโรงงานเอง ก็ไม่ยากค่ะ หากเรามีเงินสัก100 ล้านหรือว่าสักพันล้านนะคะ เราก็สามารถมีโรงงานเองได้ มีเงินอย่างเดียว บางทีมันก็ไม่พอนะคะ ต้องมีประสบการณ์ ต้องมีความรู้นะคะ ต้องมี ความรู้ด้านเศรษฐศาสตร์ ความรู้ด้านธุรกิจความเป็นไปของโลกนะคะ ลองดูค่ะ ว่าวิธีนี้ เหมาะกับเราไหม เงินลงทุนจำนวนมหาศาล 100 ล้านถึง 1,000 ล้าน เอาละค่ะ ถ้ามันไม่เหมาะ เรามาดูวิธีที่2 ดูสไลด์ตามไปด้วยนะคะ วิธีที่2ค่ะ เราอาจจะเปิดร้าน จำหน่ายสินค้าซะ โอเค เรารับสินค้าจากผู้อื่นมา โอเค เราเปิดร้านเองก็ได้นะคะ เอาเราพูดกันเรื่องของสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันนี่แหละ เราเปิดร้านรับสินค้ามาสัก 2-3 พันรายการนะคะ ลงทุนขั้นต่ำก็ประมาณสัก3 ล้าน ก็น่าจะเอาอยู่นะคะ ลองดูค่ะว่าวิธีนี้จะเหมาะกับเราไหม แต่นั่นแหละนะคะ วิธีที่2เนี่ย ถึงแม้เงินลงทุนอาจจะน้อยลงมาหน่อยจากวิธีแรก แต่ว่า ข้อที่1เรายอมรับความเสี่ยงได้ไหมคะ หน้าร้านที่เราเปิดเราต้องมีการเช่าหน้าร้าน ค่าจ้างพนักงาน นะคะ พูดง่ายๆเลยวันนี้มีหน้าร้านมีต้นทุนสู้ไม่ได้ก็เจ๊งนะคะ เพราะในปัจจุบันเนี่ยร้านขายของชำเล็กๆเนี่ยสู้ห้างต่างชาติไม่ได้เลยในทุกกรณี น้ำท่วมไฟไหม้ลูกน้องขาดลาป่วยของชำรุดเสียหายใครรับผิดชอบ เราพร้อมที่จะรับความเสี่ยงตรงนี้แล้วยัง ถ้าวิธีที่2ยังไม่เหมาะกับเรา งั้นเรามาดูวิธีที่3ซึ่งถือว่าเป็นวิธีสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นวิธีสุดท้ายที่จะทำให้เราเป็นเจ้าของกิจการ ทำให้เราเป็นเจ้าของสินค้า และทำให้เราเป็นฝ่ายรับเงิน เรามาดูค่ะ วิธีที่3คือการร่วมหุ้นกับเจ้าของสินค้า ลงทุน180 บาทสมัครเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท Giffarine ใช้เวลาในการสร้างเครือข่ายผู้ใช้สินค้าให้เกิดขึ้นในองค์กร เขาเรียกวิธีนี้ว่า วิธีที่รับผลกำไรตามผลงาน ด้วยสมการง่ายๆค่ะ แรงที่ลงเท่ากับผลกำไรที่ได้ วิธีนี้ไม่เสี่ยงเลยใช่ไหมคะ ไม่ต้องมีเงินลงทุนค่ะ ไม่ต้องจัดซื้อจัดจ้าง ไม่ต้องมีหน้าร้าน ไม่ต้องแบกความเสี่ยง น้ำท่วมไฟไหม้ของชำรุดของเสียหายตัดปัญหาไปเลยค่าจ้างพนักงานไม่มีทำเลอยู่ที่ขาร้านค้าอยู่ที่ปาก180 บาท เปลี่ยนกิจวัตรเป็นกิจการ ของตัวเราและคนที่เรารู้จัก วิธีนี้ดูจะ work สุด เป็นวิธีที่เขาเรียกว่ารับรายได้ตามผลงานค่ะ เห็นไหมคะ มาดูค่ะ ถ้าทุกคนเห็นด้วยว่าวิธีที่3น่าสนใจและ work สุดแล้วนะคะ เรามาดูถ้าเราจะเริ่มต้นล่ะ เริ่มต้นง่ายๆนะคะ สิ่งแรกที่แนะนำก็คือ หลังจากที่เราทำการสมัครเป็นหุ้นส่วนด้วยมูลค่า180 บาทเนี่ย เราก็ได้สิทธิประโยชน์ในการซื้อสินค้าลด 25% ตลอดชีพเลยนะคะ แล้วก็ได้รับสิทธิ์ในการร่วมเป็นเจ้าของธุรกิจทันทีด้วย สิ่งแรกที่แนะนำก็คือ คุณควรซื้อกินซื้อใช้สินค้าที่จำเป็นก่อนค่ะ ถามว่าบริษัทบังคับไหม บริษัท Giffarine ไม่ได้บังคับว่าถ้าคุณสมัครแล้วคุณต้องซื้อนะ ไม่มีการบังคับใดๆ แต่ดิฉันมองว่าการที่เราเนี่ยเปิดร้านค้าเป็นของเราเอง เราเป็นหุ้นส่วนเราเป็นเจ้าของบริษัท แล้วก็บริษัทที่มีสินค้า 2,000 กว่ารายการ เป็นสินค้าที่เราเองต้องซื้อกินซื้อใช้อยู่แล้ว ดิฉันคิดว่ามันมีความจำเป็นที่เราต้องซื้อกินซื้อใช้ในสินค้าส่วนที่จำเป็น เพราะนี่คือเงื่อนไขแรกของความสำเร็จค่ะ หากวันนี้คุณเปิดร้านค้าขายข้าวแกงดิฉันยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ หากคุณเปิดร้านขายข้าวแกงเนี่ยแหละ แต่เมื่อถึงเวลาอาหารเช้าเที่ยงเย็น คุณกลับไปซื้ออาหารจากร้านอื่นมารับประทานเนี่ย คุณคิดว่าใครจะกล้ามารับประทานอาหารร้านของคุณ จริงไหมคะ การทดลองใช้สินค้าด้วยตัวเองเนี่ยจะทำให้เราสามารถบอกเล่าความประทับใจในตัวสินค้านั้นๆ ไปยังผู้อื่นด้วยความจริงใจ และที่สำคัญ คุณยังได้รับเงินคืนในฐานะผู้ใช้สินค้าอีกด้วย โดยคุณสามารถเลือกรับเงินคืนได้นะคะ เรามี ผลประโยชน์ให้ทุกคนได้เลือกรับ ถ้าท่านดูสไลด์ต่อไปจะเห็นเลยนะคะว่าดิฉันถามว่าเอาล่ะ เราต้องการผลกำไรประจำตำแหน่งที่เท่าไหร่กันล่ะ ถ้าเราต้องการเงินประจำตำแหน่ง 10% ตลอดชีพ ก็ไม่ได้ยากค่ะ ใน 1 เดือนเนี่ยเราสะสมยอดให้ได้ 1,500 คะแนนนะคะ หรือ 1,500 บาท เพราะที่ Giffarine เนี่ย 1 บาทเท่ากับ 1 คะแนนนะคะ ในสินค้าส่วนใหญ่ 90% เลยทีเดียวละค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตำแหน่งแรกถ้าเราต้องการ 10% ตลอดชีพ เราก็แค่ทำ 1,500 ครั้งเดียวเนี่ยนะคะ มันก็ไม่ใช่เรื่องยาก หรือถ้าท่านต้องการตำแหน่งที่ 2 ผลกำไร 15% ตลอดชีพ ท่านก็แค่มียอดสั่งซื้อเข้ามา 9,000 คะแนน ครั้งเดียวเหมือนกันใน 1 เดือนนะคะ แล้วที่สำคัญนะเป็นยอดกลุ่มด้วยนะคะ ไม่ใช่ยอดส่วนตัวนะคะ และถ้าเราต้องการเงินประจำตำแหน่งสูงสุดเลย 25% ตลอดชีพ ก็ง่ายๆค่ะ เราเริ่มต้นที่จะสะสมองค์กรสร้างเครือข่ายผู้บริโภคนะคะ จนทำให้การใช้สินค้าเกิดขึ้นในองค์กรรวมได้ 45,000 คะแนนหรือ 45,000 บาทเนี่ย เราก็สามารถที่จะขึ้นไปรับผลกำไรประจำตำแหน่งที่ 25% ได้เลย เราเรียกตำแหน่งเหล่านี้ว่านะคะ ถ้าเป็น 10% 1,500 บาท เราจะเรียกว่าตำแหน่ง Bronze Star ค่ะ ถ้าเป็น 15% หรือยอดกลุ่ม 9,000 บาท เราจะเรียกว่า Silver Star นะคะ หรือถ้าเราสามารถรวบรวมเครือข่ายได้มากนะคะ ใน 1 เดือนเนี่ยรวมได้ 45,000 คะแนนหรือ 45,000 บาทเนี่ยนะคะ เราก็จะได้ขึ้นตำแหน่ง Gold Star นะคะ หรือเรียกว่าตำแหน่งที่เริ่มต้นในการทำธุรกิจนั่นเอง